เบิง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 เด้อค่ะ เบิงซอยกันเด้อค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
Do you want to know?
ดูผลงานนะคะ ดูดู เขาคืออะไรนะคะ มันคือหยังล่ะ มันคือหยังเบิงซอยกันเด้อค่ะ เคย มื้อนั้นก็เอาน้ำมาแบบมาฉีดล้างออกแล้วเด้อค่ะ แต่กะมาเจออีกเด้อค่ะ สภาพเบิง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 เด้อค่ะ เบิงซอยกันเด้อค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้กัน อันนี้ก็หลายเด้อค่ะ มันมาอีกแล้วเด้ออีหยังเนี่ยอีหยังเนี่ยอีหยังเนี่ยเบิ่งมันมากินของกัน มันมากินกะหลาบกุหลาบเอาบ่แม่นกุหลาบกะหล่ำเด้อค่ะกะหล่ำน้อยเด้อค่ะกะหล่ำน้อยกะหล่ำน้อยเบิ่งมันกิน โอ้ขี้เขียว โอ้โหโอ้โหพอแล้วพอแล้วมึงตายแน่ๆใส่ล่ะ นี่เด้อค่ะ ใส่นอบัดนี้ใส่นอกล้องอันอยู่นี่เด้อค่ะกล้อง แต่ว่า มึง อันนี้อัน อันขาหนอนน้อยนี่คือสิบ่ติดเหลืองดอกเนาะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ ขี่เต็มอัน อันนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เด้อค่ะ อันกระสร้างเด้อค่ะ ติดก็สิติดไปเด้อค่ะ ติดก็ยื่นอุทธรณ์เด้อค่ะถ้าติดเหลืองเด้อค่ะ นี่แน่เด้อค่ะ <laughs> ขาหนอนคือบ่เป็นหยังดอกตี มันตัวน้อยๆหนึ่งปะโถมากินของกัน เบิ่ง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 พุ่นล่ะ อันขี้เขียวเขียวเต็มอยู่ปะสิโธกล้ามาอันล้วงคองูเขียวบ่ มาล้วงคองูเขียวหน่อยแสดงว่ามันบ่ได้มีตัวเดียวเด้นี่ มันมีอยู่หลายอันเด้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยจะโดนไม่ใช่น้อย เอาแค่นี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิป อัน อัน <laughs> เป็นคลิปอัน อันนี้ยังนะฆาตกรรมอำพรางเลยค่ะเนี่ยปะชิโธคนอุตส่าห์ฮัก อุตส่าห์แบบถนอมเลี้ยงดูมันลักกินของกันสองรอบเลยเด้อค่ะ อันนี้เทื่อที่สองเด้อนี่ มื้อนั้นมาล้างออกแล้ว ล้างออกกะแล้วไปเด้อค่ะ มื้อนี้มาอีกเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยเด้อค่ะ มันไปกินอยู่สุอันเลยเด้อค่ะนี่เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันพู้นล่ะ อันนี้ก็มีขี้มันเด้อค่ะ ทิ้งหลักฐานทิ้งร่องรอยเด้อค่ะ อันสามารถอันจับโตได้เด้อค่ะมึงตายแท้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันเบิ่งมันเอ้าคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะ คลิปอันใจร้ายนิดนึงนะคะ มันสิบ่ถ่ายใจร้ายได้จั่งใดเบิ่งดูนั่นน่ะ ปะสิโธ่ เอาแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อค่ะ บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain.